สวัสดีครับ สำหรับคลิปที่แล้วนะครับเป็นการทดสอบหลอดไฟเบรกทั้งหมด 5 รุ่นนะครับ อาจจะเป็นการทดสอบแบบจำลองนะครับทดสอบในโคมที่ถอดออกมาภายนอกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม จะเอาหลอดไฟเบรกทั้ง 5 รุ่นนะครับ 5 รุ่นนี้นะครับ เอามาทดสอบในรถจริงๆนะครับซึ่งเราจะมาดูกันว่าประสิทธิภาพของแต่ละหลอดนั้นเป็นยังไงนะครับ สำหรับรถที่ผมจะเอามาทดสอบนะครับจะเป็นรถ Civic ตัวนี้นะครับซึ่ง ไฟท้ายนั้นจะเป็นหรี่เบรกในตัวนะครับผม ตัวนี้นะฮะ หลอดจะเป็นหลอดขั้ว T20 แบบเสียบนะครับ ในการทดสอบนะครับผมจะ มีหลอดเดิมนะครับหลอดเดิมๆเลยตัวนี้ เป็น T20 แบบ2ไส้นะครับ ของ stanley นะครับ 21/5 วัตต์นะครับ21 วัตต์ทับ5วัตต์ก็คือ ไฟหรี่ 5 วัตต์นะครับแล้วก็เวลาเหยียบเบรกนั้น จะเป็น 21 วัตต์นะครับ หลอดเดิมผมจะใส่ไว้ฝั่งซ้ายมือของผมนะครับซ้ายมือของผม ก็คือฝั่งนี้ ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็ ใส่เข้าไปในโคมไว้รอเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมจะใช้ของ ยี่ห้อนี้ก่อนแล้วกันนะครับ Osram นะครับ ตัวนี้จะมีชิปอยู่18ดวงนะครับ นี่นะครับเป็นรีเบรกนะครับ12โวลต์สีแดง ตัวนี้เราก็เคย วัดค่าแสงออกมาแล้วนะครับแล้วก็ลองในโคม ที่เป็นโคมทดลองของผมนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามา ลองเสียบกับรถจริงๆดูนะครับ สอดเข้าไปในโคมเลยนะฮะ ฝั่งขวานะครับไฟท้ายฝั่งขวาของรถผมก็จะใส่เป็นหลอดของ Osram นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิดไฟหรี่แล้วก็ เหยียบเบรกดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา Philips นะครับเข้าไป นี่นะครับของ Philips ก็มีอยู่ 18 ดวงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวถอดของเดิมออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวไปลองดูนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นหลอดตัวสีดำตัวนี้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ผมจะใช้ หลอดตัวหัวกระสุนนะครับ 30 SMD นะครับ ตัวเมื่อกี้เป็นตัว 21 SMD นะครับ เป็นหลอดสีดำเนี่ย เมื่อกี้เป็นหลอดตัวนี้นะครับ ต่อไปมาลองตัวนี้นะฮะ หลอดตัวนี้เสียบด้านไหนก็ได้นะครับ ด้านไหนก็ใช้ได้เหมือนกัน ไปดูกันครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวหัวกระสุน 30 SMD หลอดสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ก็ 21 SMD นะครับ คล้ายกันกับตัวนี้นะครับ แต่ว่าการผลิตคนละแบบนะครับ หลอดนี้ก็เสียบด้านไหนก็ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการทดสอบหลอดไฟเบรกทั้ง 5 รุ่นนะครับ รวมถึงตัวรุ่นที่เป็นหลอดเดิมๆด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกใช้หลอด LED นะครับ หรือว่าจะเป็นหลอดไฟเดิมก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ